โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยว่าวันนี้อยู่กับผม NK Ch แล้ววันนี้ก็จะมาเออมาให้ดูเว็บที่สุ่มบัตรทรูฟรีนะครับมาแล้ววิธีสุ่มบัตรทรูยังไงก่อนอื่นก็ต้อง register ตรงนี้นะครับ แล้วผมจะให้ลิงก์เว็บ register ไว้ด้านล่างคลิป โอเคก่อนอื่นกดเข้ามาสมัครไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ใส่รหัสผ่าน login อะไรไป ก็ขอตัดคลิป โอเคนะครับ พอ login เสร็จแล้วเราก็จะ เออแป๊บนึงนะ เอาเอาเราก็จะอยู่ระบบแบบนี้นะครับ ก็ให้คุณเลื่อนมาฝั่งขวาสุดถ้าเกิดเป็นมือถือนะ อ่า แล้วก็กดไปสามขีด อ่า แล้วนี่ก็จะมีพวกนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือสมบัติ อันนี้คือเติมเงิน เติมเงินเพื่อรับ point แล้วก็ไปสมบัติเอานะครับ ถ้าเกิดเติมห้าสิบอาจจะดวงดีหน่อยได้ห้าสิบ เอ๊ะ อาจจะแบบดวงมันกลางมันกลางได้ได้ห้าสิบ แต่ถ้าเกิดดวงดีมากๆก็ได้หนึ่งพันนะครับมา สูงสุดได้หนึ่งพันบาทได้จริงนะครับ ก็สมาชิกหนึ่งหมื่นคน โอเค ก็อันนี้คือรับรางวัลหลังจากที่สมบัติเสร็จแล้ว แนะนำเพื่อนนี่ก็ ถ้าเกิดคุณแนะนำเพื่อนคุณก็จะได้สี่ point ไปฟรีๆนะครับ ซึ่งการสุ่ม เอ่อ สุ่มบัตรนั้นใช้ยี่สิบ point ฮะ นี่ครับใช้ยี่สิบ point ต่อหนึ่งครั้ง โอกาสได้นิดเดียว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเสีย หกสิบ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของของของผมกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย see you again.